ข้อที่สิบ ร้านขายโทรทัศน์แห่งหนึ่งตั้งราคาโทรทัศน์ ห้าหมื่นหกพัน บาท ซึ่งราคาเนี้ยคิดเป็นคิดแล้วอ่ะได้กำไรร้อยละสี่สิบ ต่อมาก็เลย จัดโปรโมชั่นลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราจ่ายด้วยเงินสดอีกก็จะลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าร้านขายโทรทัศน์จะได้กำไรจากการขายคิดเป็นร้อยละเท่าใดหลังจากที่จัดโปรโมชั่น อันนี้คือหลังจากที่จัดโปรโมชั่นแล้วก็ลดเงินสดด้วยนะ ลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีในการคิดข้อนี้ คืออะไร คือเราต้องดูก่อน ส่วนใหญ่โจทย์สไตล์เนี้ย เราต้องดูก่อนว่าทุนน่ะมันคือเท่าไหร่ เพราะว่าราคาอันนี้มันคือราคาที่เราได้กำไรแล้วถูกปะ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลยต้องมาดูว่าทุนน่ะมันเท่าไหร่ เราถึงจะมาคิดว่ากำไรมันเป็นร้อยละเท่าไหร่ได้ แล้วก็ อันนี้คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองคือพอจัดโปรโมชั่นลดราคาแล้ว เราจะขายไปเท่าไหร่ นะ แล้วถ้าขายไปแล้วมันต่างราคาเนี่ยมันต่างจากทุนเท่าไหร่ เราก็จะสามารถรู้ว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นั่นเอง ข้อนี้ก็เทียบหาทุนก่อน สเต็ปแรกคือ หา ราคาทุน อืม อย่างได้กำไรคิดเป็นร้อยละสี่สิบคือทุน หนึ่งร้อย เราจะขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบถูกปะ คือกำไรสี่สิบบาท แต่ว่าถ้า เราขายไป ห้าหมื่นหกพัน บาท ราคาทุนก็จะเป็น ห้าหมื่นหกพัน ก็เทียบกันคูณหนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อยสี่สิบก็จะเท่ากับ สี่หมื่น บาท ก็จะได้ละว่าทุนคือ สี่หมื่น บาท สเต็ปที่สองคือ หาราคาหลังจาก ลดราคาไปแล้ว อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไร หมายถึงสินค้าเนี่ยราคา หนึ่งร้อย บาท พอลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราต้องจ่าย แปดสิบ บาท ถูกปะ อ่ะ แต่ว่าถ้าสินค้าราคา ห้าหมื่นหกพัน บาท น้องอย่ามาเอาราคา สี่หมื่น บาทมาคิดนะ เพราะว่าเวลาลดราคาเขาลดจากราคาป้ายถูกปะ ราคาป้ายอันนี้ก็คือ ห้าหมื่นหกพัน บาท ก็ลดไป แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ ห้าหมื่นหกพัน เท่ากับลดไปแล้วเราก็เลยต้องจ่าย สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท แต่ว่า ลดแค่นี้ไหม ไม่ใช่ ลดอีก ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจ่ายเป็นเงินสดถูกปะ แล้วก็เอา ลดอีก ลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือลดจากอันเนี้ยเพิ่มไปอีก ก็คิดเป็น สี่หมื่นสี่พัน แปดร้อย บาท ถ้าลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้องจ่าย สมมติราคา หนึ่งร้อย ก็ต้องจ่าย เก้าสิบห้า บาท ถูกปะ ก็เลยคูณ เก้าสิบห้า หาร หนึ่งร้อย อันนี้คือเหมือน เหมือนกับเทียบ อันนี้แล้ว เมื่อกี้เราจ่าย แปดสิบ ใช่ปะ จากราคา ร้อย ก็เอา แปดสิบ ส่วนร้อย อันนี้เราจ่าย เก้าสิบห้า จากร้อย ก็เอา เก้าสิบห้า ส่วนร้อย ก็จะได้ว่าต้องจ่าย สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ บาท ซึ่ง เมื่อกี้ เราได้ว่าทุนน่ะ มันคือ สี่หมื่น บาทปะ แต่ว่า เราขาย สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ บาท แสดงว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ กำไร เอา สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ ลบกับ สี่หมื่น ก็จะเท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ดูว่าทุนคือ สี่หมื่น บาท กำไรเราได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท เราก็จะได้กำไร ก็เทียบกันเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ หาร สี่หมื่น แล้วก็คูณหนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ก็จะ ตอบเป็น คิดเป็นร้อยละ หกจุดสี่ นั่นเอง ก็ทวนกัน step แรกคือเราต้องหาทุนให้ได้ก่อน เราถึงจะมา เราถึงจะรู้ได้ว่ากำไรเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นร้อยละเท่าไหร่ โดย step หาทุนคือ เทียบแบบนี้ อ่ะ คือน้องอย่าเทียบว่าขายไปหนึ่งร้อยทุน ทุนคือหกสิบ อันนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่ากำไรร้อยละสี่สิบคือ มันตรงตัวอยู่แล้วอะคือจะได้กำไรสี่สิบบาท ถ้าเทียบกับหนึ่งร้อย ถูกปะ ต้องเทียบกับหนึ่งร้อย ก็เลยได้ อันนี้คือเราเทียบ กำไรไปแล้ว เพราะว่าเรารวม ไปกับราคาทุนก็เลยเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็พอหาราคาทุนได้ เราก็เก็บไว้ก่อน ก็มาดูว่าพอลดราคา แล้ว จะต้องจ่ายเท่าไหร่ ก็ลดราคาครั้งแรกคือ ลดจากโปรโมชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูว่า ราคาหลังลดเนี่ยเท่านี้ ถ้าจ่ายเงินสดก็ ลดไปอีกเท่านี้ พอราคาที่เขาต้องจ่ายอ่ะ พอเรารู้แล้วเราก็สามารถไปหักกับต้นทุน ก็จะรู้กำไร แล้วก็เอากำไรเนี่ยมาเทียบกับทุนเดิม เพื่อที่จะรู้ได้ว่ากำไรเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย